คุณราศีพฤษภครับในเดือนนี้นะครับถามเรื่องการงานการเงินก็ต้องบอกนะครับพระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกพระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกหมายความว่ายังไงนะครับการงานการเงินกำลังดีแล้วก็ดีมากๆด้วยนะครับดันมีมารเข้ามาผจญนะครับเป็นมารที่น่ากลัวมากๆเลยนะครับต้องระวังให้ดีเลยนะครับถามถึงเรื่องความรักครอบครัวก็ต้องบอกนะครับดูแล้วเดือนนี้มันจะจืดชืดยังไงไม่รู้นะครับเพราะคุณไม่มีเวลาให้นะครับถามถึงเรื่องความรักคนโสดที่เด็ดมากๆเลยนะครับเดือนนี้มีโอกาสสมหวังแล้วครับ ถามถึงเรื่องหน้าที่การงานนะครับมีไพ่ใบนี้ครับมีไพ่ Devil ครับ Devil ขึ้นมาหมายความว่ายังไงนะครับคุยอย่างนี้นะครับดูจากหน้าไพ่โดยรวมเนี่ยนะครับการงานอยู่ในจังหวะที่ดีแล้วก็ดีมากๆด้วยนะครับมีโอกาสนะครับหยิบจับอะไรก็ประสบความสำเร็จนะครับแล้วถ้าคุณอยากจะเปลี่ยนงานใหม่เอ่ยนะครับอยากจะเริ่มต้นธุรกิจอะไรใหม่ๆนะครับอยากจะขยายกิจการนะครับเริ่มเลยนะครับจังหวะดีมากๆเลยนะครับเพียงแต่ที่เตือนแต่ต้นคลิปเลยนะครับระวังมารผจญเพราะว่าอะไรนะครับถ้าคุณทำงานประจำนะครับ ไว้ใจใครไม่ได้เลยนะครับตั้งแต่หัวหน้ายันลูกน้องเนี่ยไว้ใจไม่ได้เลยนะครับไอ้คนรอบข้างไม่ต้องห่วงนะครับเพื่อนร่วมงานนะครับแทงข้างหน้าได้มันแทงเลยนะครับถ้าแทงข้างหน้ายังไม่ได้มันแทงข้างหลังไปพลางๆก่อนนะครับหรือนะครับถ้าคุณประกอบธุรกิจนะครับค้าขายอะไรก็แล้วแต่นะครับอย่าไว้ใจลูกน้องไปเด็ดขาดนะครับอย่าให้ลูกน้องค้าขายแทนคุณนะครับนอกจากจะทำให้ธุรกิจคุณเสียแล้วนะครับมันจะอมตังคุณด้วยนะครับ ถามถึงเรื่องเงินทองมีไพ่แบบนี้ครับพระราชินีถือเหรียญครับต้องบอกนะครับพระราชินีถือเหรียญเนี่ยดีมากๆในเรื่องเงินเงินทองทองเลยนะครับเงินทองไหลมาเทมามีกินมีใช้มีเก็บมีเกียรติมีศักดิ์ศรีไปด้วยกันเลยนะครับเพียงแต่อย่างที่บอกนะครับเดือนนี้ไว้ใจใครไม่ได้เลยนะครับเพราะว่ามีมารร้ายมาผจญเลยนะครับถ้าคุณนะครับทำงานประเภทแบบ business partner มีธุรกิจประเภทมีพระเขาเรียกอะไรหุ้นส่วนนะครับก็ระวังหุ้นส่วนให้ดีเลยนะครับเพราะว่าอะไรนะครับ มีโอกาสไม่ได้มีโอกาสไม่ได้นะครับว่าหุ้นส่วนจะโกงคุณนะครับหรืออย่างที่บอกนะครับถ้าคุณค้าขายเปิดร้านอยู่นะครับอย่าให้ลูกจ้างมาค้าขายแทนคุณเลยนะครับมันอมตังคุณเนี่ยนะครับโอ้โหปวดหัวเลยนะครับ ถามถึงเรื่องความรักครอบครัวมีไพ่ใบนี้ครับมีไพ่พระสังฆราชครับพระสังฆราชขึ้นมาหมายความว่ายังไงนะครับดูแล้วนะครับดูเดือนนี้คุณน่าจะจดจดจ่อจ่อกับการทำมาหากินมากกว่านะครับ ทำงานถามรุ่งหามข้ามหาเงินหาทองเลยนะครับดูความรักมันจะจืดชืดยังไงก็ไม่รู้นะครับบางคู่มีโอกาสนะครับทะเลาะตบตบตีกันนะครับก็ ผมว่านะครับเดือนนี้นะครับหาเวลากันสักแป๊บหนึ่งนะครับเคลียร์ใจกันนะครับว่าคุณไม่ได้ทะเลถลายไปไหนนะครับตั้งใจทำงานนะครับอย่างนั้นอาจจะห่างๆกันนะครับต้องเคลียร์นะครับเน้นนะครับต้องเคลียร์นะครับถ้าคุณไม่เคลียร์เนี่ยโอ้โหปัญหามันบานปลายเลยครับ ถามในเรื่องความรักคนโสดมีไพ่วันนี้ครับมี Wheel of Fortune ครับ Wheel of Fortune ขึ้นมาหมายความยังไงนะครับดูจากภาพประกอบไพ่ประกอบแล้วเนี่ยนะครับจังหวะดีมากๆนะครับมีโอกาสได้เจอใครสักคนต้องตาต้องใจนะครับศึกษาดูใจกันไปเรื่อยๆนี่นะครับมีโอกาสนะครับผูกข้อไม้ข้อมือเดินเข้านะครับประตูวิวาห์ได้เลยนะครับนี่เป็นตามไพ่นะครับหรือจะบอกอีกทีก็คือตามทฤษฎีนะครับแต่ว่าชีวิตจริงก็แล้วแต่นะครับคบใครก็แล้วแต่นะครับเอ่อก็ดูก่อนนะครับพิจารณาให้ดีว่าเขาเป็นใครนะครับรักเราที่ตัวเราหรือรักเราด้วยทรัพย์สินเงินทองหรือจะเข้ามาหลอกลวงอะไรก็แล้วแต่พิจารณาให้ดีนะครับไม่อย่างนั้นนะครับน้ำตาเช็ดหัวเข่าเลยครับ ไม่ว่าวันนี้คุณจะเป็นยังไงนะครับขอให้คุณรวยๆเฮงๆปังๆครับ จำไว้นะครับหมอดูฐิติหมอดูทุกชีวิตครับ สนใจนะครับอยากจะมาดูดวงส่วนตัวก็สามารถติดต่อผมได้นะครับตาม ไอ ดี ไลน์ที่ขึ้นหน้าจอเลยนะครับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับสวัสดีครับ